สภานิติบัญญัติแห่งชาติเตรียมจัดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถภายใต้ชื่อบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้าในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยธนบุญชัยประธานกรรมการโครงการจัดการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติร่วมแถลงข่าวการจัดแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ภายใต้ชื่อบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้าในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม เวลา 17:30 น.ถึง 22:30 น.ที่หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีการแสดงดนตรีบรรเลงและการขับร้องเพลงในวงดุริยางค์ราชนาวีและวงสุนทราภรณ์แบบเต็มวงร่วมกับนักร้องรับเชิญและนักร้องกิตติมศักดิ์ที่ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้องอาทิบทเพลงความฝันอันสูงสุดใกล้ลุ่งอาทิตย์อับแสงชะตาชีวิตโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ